โอ้แก๊งวัยรุ่น โอ้แก๊งแก๊งแก๊ง
โอ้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 
อะไรของมันนะโอ้
โอ้อะไรกัน
วุ่นวายรถรถ ไหนดูซูมดูสิอ๋อ
อะไรเป็นสิบสิบคันเนาะ
เฮ้ยพวกแก๊งจากไหนอีกแล้วเนี่ย
สามสี่คัน
หนึ่งสองสาม
โอ้นู่นนู่น
สี่คันไปตั้งหลักมันทำ
มันไปเชงกันแล้วนะสามคันนั้นเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้มันทำอะไรเฮ้ยไอ้ไอ้คันแดงทำอะไรอ๋อไปคืนแล้ว
อ๋อจะไปชิงกับเขาด้วยโอ้
เฮ้ยอะไรของ
แล้ว สี่คันแข่งกัน ใครจะชนะ
โอ้ มาจากไหนวะเนี่ย
ไม่รู้
มันมัน
ผู้เชงเงินสิบล้านเนี่ย สี่คันเลยโอ้
อะไรในข้างหลังอะไรเนี่ย
เออนู่นรถหลังมารถหลังมา
ข้างหลังอะไรวะนั่นน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรัวเฮ้ย
เอ้า พวกเดียวกันเหรอ
เฮ้ยคันคันใหญ่นั่นอะไรด้วยวะ
พวกเดียวกันหรือเปล่า
ไอ้ไอ้คันใหญ่มาด้วย มันจะพากันไปไหนวะ อ๋อไอ้คันนั้นเลี้ยวไปไหนอีกแล้ว
อ๋อ ซี บี อาร์ ไม่คงไม่เกี่ยว
นี่ ให้มันคุยกัน กี่คันนี่กี่คันเลือกกี่คันสี่คันเนาะ
เออสี่คัน
โอ้โหสี่คัน เฮ้ยไอ้วัยรุ่นนี่ไปไหนวะ พากันไปไหนเนี่ยอันนี้อะไร
เรียบร้อย
เว็บไซต์หรือเปล่า อืม อ่ะส่วนคันนี้เอามารีวิวหน่อยสิรุ่นไหนเนี่ย
นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไปดันไปคิดถึงอยู่แต่เขาไอเราไม่อยากจะเหงาความไปถึงเธอผ่านไลน์แล้วก็ผ่านไปมันวนเวียนไปอยู่อย่างนั้นเมื่อไรจะส่งมาหาเธอช่างเหมือนจะเป็นดอกกุหลาบตอนเวลาเดินผ่านมาใจกันดอกไม้เมื่อแป๊บเดียวเธอก็ปล่อยมือจากทำหมดยืนตัวสั่นเธอพอนึกออกไหมผมยังสงสัยว่าทำไมโลกใบนี้ยังน่ารักไม่เท่าเธอไม่น่ารักเลยสักนิด มีคำถามก่อนที่ผมนั้นจะไป I wanna kiss นั่งชิลอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มมาจากไปดันไปคิดถึงอยู่แต่เขาไอเราไม่
นะครับส่วนคันนี้เบาะ
ทำอะไรครับ
เป็นเบาะปาดนะครับทรงเชงเลยนะครับเบาะปาด โอ้เองปาดจากร้านไหนนี่ อ่ะ มาดูส่วนถ้อยเสียนะครับนี่ ถ้อยเสียก็เป็นของทอม
อืมกำลังมา
ทอย่นนะครับ แล้วรุ่นนี้หัวฉีดหรือคาบู
คาบูครับ คาบูเคเหลี่ยม
โอ้ยส่วนคาบูก็โอ้ เคเหลี่ยม อืม
ดึงได้เลย
อืม
โอ้โห ดูดู
อ่ะดูทั้งหมด รอบหนึ่งที่คันนี้เอาเอา โอ้
ยกล้อได้ไหมนี่
<laughs> โอ้ <laughs> เอาเลยหนึ่งกี่ห้าเลย เออ แน่นอนเลยวันนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ยรุ่นไหนวะ